Preview.
สวัสดีค่ะ วันนี้ส่วนวิชาการและประเมินบุคคล สำนักบริหารทรัพยากรบุคคล กรมชลประทาน มีสาระน่ารู้
เรื่องคุณสมบัติของผู้ขอเข้ารับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการ ระดับชำนาญการ หรือ K2 มาฝากกันค่ะ
โดยผู้ที่ขอเข้ารับการคัดเลือกในระดับชำนาญการ จะต้องมีคุณสมบัติทั้ง 3 ด้านก็คือ ด้านที่ 1 ด้านคุณสมบัติของบุคคล ด้านที่ 2 ด้านคุณลักษณะของบุคคล และด้านที่ 3 ด้านผลงานค่ะ เราลองมาดูกันไปทีละด้านนะคะ ด้านที่ 1 ด้านคุณสมบัติของบุคคล ประกอบด้วย 1. วุฒิการศึกษา ต้องตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง หรือได้รับยกเว้นจากกพ. 2. มีคุณสมบัติในเรื่องใบประกอบวิชาชีพของสายงานต่างๆ หรือได้รับยกเว้นจากกพ.เช่น วิศวกรต้องมีใบประกอบวิชาชีพที่เรียกว่าใบกว.ค่ะ 3. ระยะเวลาการดำรงตำแหน่งให้เป็นไปตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งดังนี้ ในการขอคัดเลือกในระดับชำนาญการ คุณวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปี จะต้องดำรงตำแหน่งในระดับปฏิบัติการมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 ปี คุณวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร 5 ปี จะต้องดำรงตำแหน่งในระดับปฏิบัติการมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี คุณวุฒิปริญญาโท จะต้องดำรงตำแหน่งในระดับปฏิบัติการมาแล้วไม่น้อยกว่า 4 ปี และคุณวุฒิปริญญาเอก จะต้องดำรงตำแหน่งในระดับปฏิบัติการมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปีค่ะ ตัวอย่างการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง นายชลกร บรรจุเข้ารับราชการด้วยคุณวุฒิปริญญาตรี ตำแหน่งวิศวกรชลประทานปฏิบัติการ จะสามารถขอรับการคัดเลือกในระดับชำนาญการได้ก็ต่อเมื่อดำรงตำแหน่งในระดับปฏิบัติการมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 ปี 4. ระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้ง ตามคุณวุฒิและระดับตำแหน่งดังนี้ คุณวุฒิระดับปริญญาตรี หลักสูตร 4 ปี จะต้องดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 ปี คุณวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร 5 ปี จะต้องดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี คุณวุฒิปริญญาโท จะต้องดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่า 4 ปี และคุณวุฒิปริญญาเอก จะต้องดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปี ทั้งนี้จะต้องมีต้นทุนในการดำรงตำแหน่ง หรือปฏิบัติหน้าที่ในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีด้วยนะคะ ตัวอย่างการนับระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้ง นายชลกร บรรจุเข้ารับราชการด้วยคุณวุฒิปริญญาตรี ตำแหน่งวิศวกรชลประทานปฏิบัติการ จะสามารถขอรับการคัดเลือกในระดับชำนาญการได้ก็ต่อเมื่อ ต้องดำรงตำแหน่งวิศวกรชลประทานมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 ปีค่ะ กรณีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งไม่ครบ อาจพิจารณานำระยะเวลาการดำรงตำแหน่งในสายงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือเกื้อกูลกับสายงานที่จะแต่งตั้งมานับรวมได้ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าว เป็นอำนาจของคณะกรรมการคัดเลือกบุคคลเป็นผู้พิจารณาค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าระยะเวลาการดำรงตำแหน่งกับระยะเวลาขั้นต่ำในสายงานที่จะแต่งตั้งต่างกันอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ เราจะสามารถนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง โดยพิจารณาจากการดำรงตำแหน่งระดับปฏิบัติการ และนับระยะเวลาขั้นต่ำในสายงาน โดยพิจารณาจากชื่อตำแหน่งในสายงาน เช่น วิศวกรชลประทาน วิศวกรโยธา นักจัดการงานทั่วไป นักทรัพยากรบุคคล สถาปนิก มัณฑนากร เป็นต้น ด้านที่ 2 ด้านคุณลักษณะของบุคคล การประเมินคุณลักษณะของบุคคลประกอบด้วย ความรับผิดชอบ ความคิดริเริ่ม การแก้ไขปัญหาและการตัดสินใจ ความประพฤติ ความสามารถในการสื่อความหมาย และการพัฒนาตนเอง รวมทั้งสิ้น 100 คะแนนค่ะ ซึ่งผู้ขอเข้ารับการคัดเลือกต้องได้คะแนนรวมในการประเมินคุณลักษณะบุคคลไม่ต่ำกว่า60%ประเมินโดยผู้บังคับบัญชาที่ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานโดยตรง และผู้บังคับบัญชาระดับผู้อำนวยการสำนักกอง มีความเห็นสอดคล้องว่าผ่าน จึงจะถือว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติในการเข้ารับการคัดเลือกค่ะ ด้านที่ 3 ด้านผลงาน ผู้ที่จะขอรับการคัดเลือกจะต้องเสนอผลงานดังนี้ 1. ผลการปฏิบัติงานย้อนหลัง 3 ปี 2. ชื่อผลงานที่จะส่งประเมิน พร้อมทั้งเค้าโครงผลงานจำนวนไม่เกิน 3 เรื่อง 3. ข้อเสนอแนวคิด วิธีการเพื่อพัฒนางาน หรือปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจำนวน 1 เรื่อง เป็นแนวคิดที่จะต้องพัฒนางานในตำแหน่งที่จะแต่งตั้งนะคะ ตัวอย่างการระบุชื่อผลงาน เช่น การออกแบบโครงการก่อสร้างเขื่อนเมืองทิพย์ วงเล็บ พ.ศ. 2563 ตัวพ.ศ. ด้านหลังชื่อผลงานให้ใช้ปีพ.ศ. ที่ผลงานแล้วเสร็จค่ะ ตัวอย่างข้อเสนอแนวคิด วิธีการเพื่อพัฒนางาน หรือปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขที่ 123 ประสงค์จะสมัครเข้ารับการคัดเลือกในตำแหน่งเลขที่ 456 ข้อเสนอแนวคิดจะต้องพัฒนางานในตำแหน่งที่จะแต่งตั้ง คือตำแหน่งเลขที่ 456 ค่ะ ฉะนั้นผู้ที่ขอเข้ารับการคัดเลือกจะต้องมีคุณสมบัติครบทั้ง 3 ด้าน ดังที่กล่าวมาข้างต้น คือ ด้านคุณสมบัติของบุคคล ด้านคุณลักษณะของบุคคล และด้านผลงาน จึงจะมีคุณสมบัติครบถ้วนในการขอเข้ารับการคัดเลือกในระดับชำนาญการค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
Preview.